สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
สวัสดีครับ
Live at G นะครับ บ้านหลังใหญ่คนรักดนตรีนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา หกโมงเย็นถึง สองทุ่มนะครับก็สดจากตึก
ครับ
gmm grammy ชั้น สิบแปด นะ
ครับ
เพราะว่าหลังๆเนี่ยพอไม่บอกปุ๊บขนมเริ่มไม่ถึงพี่
ไม่มีมานานแล้วนะ
ใช่ ทีมงานนี่แห้ง
จำได้ว่าเรากินเยอะที่สุดตอนนั้นคือวันที่รุดมา
รุดมา
แล้วผมมาถึงพลบอกกินได้เลยเนาะบอกเอ้ยมีคนมาฝากให้เราไม่ใช่ของรุด
อ่าใช่
เราก็กินกันเลย
โอ้ช่วงนั้นมีฟูจงฟูจิกิน
ใช่แต่ตอนนี้ไม่มีเลย
ตอนนี้แห้งเลยครับ
ทำอะไรกันอยู่เอามาทักที
ยังไงก็มานะครับชั้น สิบแปด <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
โอ้เอาจริง <laughs> เอาจริง
<laughs> เฮ้ยพี่ก็ไปบอกเดี๋ยวเขาจะดูว่าเราตะกะ
วันอังคาร
อืม
เราเราสองคนผมก็พลเนี่ยไปเรียกว่าอะไรอะไปบรรยาย
เป็นวิทยากรเนาะอืม
ที่ลาดกระบังชื่อเต็มๆเขาเรียกชื่ออะไรนะ
ใช่ ชื่อน่าจะเป็นเทคโนโลยีลาดกระบังใช่แถวบ้านผมนะครับ
แถวบ้านพลอะใช่ไหมแล้วเราก็ไปพูดอยู่ประมาณ
อืม
สองชั่วโมงเกินมากไม่รู้ไม่แน่ใจ
ประมาณเกือบสองชั่วโมงพี่นานเหมือนกัน
ครับก็หัวข้อเกี่ยวกับเรื่องดนตรีเขากำลังจะเปิดเอ่อนี่มีภาพ
ใช่ นี่มีภาพ
ก็เขากำลังจะเปิดคณะ สอน Sound Engineer ใช่ก็หัวข้อใหญ่ที่เราไปพูดก็คือจบดนตรีมาแล้วทำงานอะไร
Music Engineering อืมครับผม ใช่
รวมถึงเทคนิคการเข้าห้องอัด
ใช่
นะฮะ
นะครับ
น้องๆให้ความสนใจดีมากเลยทีเดียว
ใช่ <laughs> ก็คือจะมีบางกลุ่มที่ที่ยังงงๆว่า เอ๊ะ เรียนจบดนตรีแล้วยังไง
ไม่ได้ไปเฉพาะเรานี่มีภาพอยู่
อืม อันนี้ก็เป็นครูเจนะครับ จากเอ่อเรียกว่า G Vocal
ครับ
ที่เป็นโรงเรียนสอนเกี่ยวกับการร้องเพลงีที่แกรมมี่
แล้วก็ม แนนวาทิยาไปด้วย
ใช่ คุณแนนนี่ก็เรียกว่าเป็น อยู่เบื้องหลังศิลปินหลายคนในการร้องคอรัสในการร้องเพลงไกด์ด้วยนะมีด้วยนะ
อืม ก็มีเบื้องหน้าด้วยนี่รับของกันไปซะ
อ่า นี่ นะครับ ซึ่งอ่ะถามพี่นอหน่อยว่าจบดนตรีมาเนี่ยมีกี่อาชีพที่สามารถพี่
เอางี้ผมผม
คร่าวๆ
ผมสอนที่มอพายัพเนี่ยก็ ตั้งคำถามก่อนที่จะสอนทุกครั้งทุกคลาสแต่ว่าผมสอน
อืม
Music Business
อืม
ก็ถามว่า จบดนตรีแล้วจะไปทำงานอะไร
ครับ
ทำงานอะไรเชื่อไหมว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผ่านมาเนี่ยสี่ปีที่ผ่านมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยตอบไม่ได้
อืม
คือคนเรียนดนตรีไม่รู้จริงๆว่าจะจบมาแล้วทำงานอะไรได้บ้างจริงๆแล้วว่ามันก็เป็นเรื่องที่เราน่าจะพูดกันนะว่าเขาจบมาทำอะไรได้บ้างโอเคคุณอยากเป็นศิลปินทำยังไงล่ะศิลปินจะมาเป็นได้ยังไง
เออๆๆ อืม ครับ อืม
วิธีการแบบส่ง demo แบบปกติที่เคยทำ work ไหมเป็นอะไรได้บ้างนักดนตรีกลางคืน
อืม อืม
เป็นศิลปินเป็นครูสอน
ครู
ทำโรงเรียนสอนดนตรี
backup
backup ก็ได้พลมีอะไรอีกบ้าง
มือปืนตามห้องอัด
อ่าผันตัวเองไปเป็น sound engineer ก็ได้
อา
หรือว่าทำเพลงประกอบโฆษณาทำ film score ทำอะไรมันจริงๆได้เยอะแยะมาก
อา ใช่
รวมถึงอ่าคอลัมนิสต์ก็ได้
อา ใช่คอลัมนิสต์เกี่ยวกับดนตรี
คอลัมนิสต์เพราะรู้เรารู้เรื่องดนตรีนี่เราก็สามารถจะเอาเรื่องดนตรีนะไปตอบปัญหาหรืออะไรเป็นคอลัมนิสต์ได้แต่อยู่ที่ว่าจะไปเป็นอย่างนั้นได้ยังไง
อืม อืม ๆ ๆ ใช่ อันนี้ อันนี้เป็นการที่เราก็คุยกันว่ามันต้องถูกสนับสนุนโดยภาครัฐด้วยเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือแค่มหาลัย เดี๋ยวนี้มหาลัยที่มีคณะดนตรีเนี่ยมีเยอะ
อืมอืม
แต่ว่าพอจบแล้วเนี่ยมันที่พี่นอเล่าให้ผมฟังว่าหลักสูตรบางทีมันอัปเดตไม่
ใช่
ไม่ถึงจุดที่สภาวะ
อันนี้สำคัญมาก
ธุรกิจดนตรีทุกวันนี้มันเป็น
ใช่เพราะว่าเท่าที่เห็นคือนักศึกษาดนตรีที่จบออกมาแล้วเนี่ยเข้าสู่วงการบันเทิงวงการอย่างที่เนี่ยเราอยู่กันในตึกแกรมมี่เนี่ย
อืม อืม อา ครับ
วิชาที่เรียนอยู่อ่ะไม่เกี่ยวกับเรื่องที่เขาทำงานจริงๆเลย
อา
คือหลักสูตรอาจจะไม่ได้อัปเดตอาจจะเป็นเรื่องของที่เพิ่มเติมต้องเป็น computer music ต้องรู้แล้วล่ะ
อา
หรือว่าการเรียบเรียงเสียงประสานในเพลง popular ทั่วไปผมว่าอีกอย่างนึงที่ควรใส่เข้าไปในมหาวิทยาลัยด้วยคือดนตรีร็อก
อา อืม อา ดนตรีร็อกใช่
อันนี้สำคัญมากเพราะว่าทุกวันนี้เห็นง่ายๆว่า shelf ขายซีดีหรือว่าใน
อืม
iTunes หรือว่าอะไรที่ให้ดาวน์โหลดเนี่ย
อา
pop rock เยอะมาก
ใช่กว่าเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
ควรจะเป็นเส้นทางอาชีพได้แล้วใช่ครับ
เออนะ นะ อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราไปบรรยายที่ลาดกระบังนั่นเองนะครับ ซึ่งยังไงก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันสำหรับคนที่อยากจะรู้เรื่องของการเรียนจบดนตรีแล้วมาทำอะไร อ่ะ มาถึงนี่ช่วงนี้ MUSIC GURU ผู้รู้ตัวจริงนี่
อันนี้เลยไหม ผลว่ามาก่อนนะ
มีคำถามมาถึงผมว่า พี่นอครับช่วยสอนวิธีการฝึกนิ้วมือข้างขวาให้สัมพันธ์กับมือซ้ายฝึกยังไงครับ
นั่นไง ก็
อ่า ยังไงครับพี่นอแบบฝึกหัด
ก็นอกจากว่าซ้ายขวาจะสัมพันธ์แล้วก็แนะนำว่าให้
ครับ ตกใจ
สัมพันธ์กับจังหวะด้วย
ฮะ
ก็เอางี้ผมแบ่งมือข้างนี้ข้างอะไรนะขวาซ้ายข้างซ้าย
อ่าข้างซ้าย
ออกเป็นสามนิ้วนิ้วหนึ่งนิ้วสองแล้วก็นิ้วสาม
ครับ
หนึ่งสองสามงี้นะครับคือช่องที่หนึ่งช่องที่สองที่สาม
อ๋อ สามนี่คือเอานิ้วก้อยกับนิ้วนางรวมกันไว้
ใช่มันมาจาก position ของ double bass
อ่าอ่าอ่า
ผมเล่น double bass มาก่อนก็หนึ่งสองสามจนกระทั่งมาถึง
ครับ
position ที่ห้าเนี่ยจะแยกออกเป็นสี่
อืม
นึกออกไหม position ที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่พอถึงที่ห้านี่แยกสี่นิ้ว
สี่ อ๋อ อ่าอ่า
โอเคคราวนี้ดีดสลับแต่ว่าเราจะนับหนึ่ง สอง สามแล้ว tap จังหวะที่หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สองแต่ว่าวิธีการต่อนิ้วจะเป็นอย่างนี้นะครับกับอย่างนี้นะอ่าคราวนี้จะนับบีทที่หนึ่ง
อ่าอ่า อ๋ออย่างนี้นี่เอง
จะเห็นว่าจังหวะการ stretch มันจะไม่ตกที่นิ้วใดนิ้วหนึ่ง มันจะสลับไปเรื่อย
อ่า
แต่ว่าเราจะได้ sense ที่ตามมาคือ sense การนับ beat สามจังหวะหนึ่ง สอง สามหนึ่งสองสามแล้วก็
สามหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
พอเร็วขึ้นเนี่ยมันทำให้มือซ้ายมือขวาแล้วก็ beat ของเราเนี่ยตรงกันหมด
อ๋อ
ถ้าซ้อมทุกวันทุกวันมันก็จะตรงขึ้นแล้วก็สัมพันธ์กันไปเอง
อืม อาอันนี้นะครับ
ครับผ่ม
ก็เรียกว่าผมว่าเป็น basic ที่สำคัญเลยเพราะจริงๆแล้วภาคภาคกีตาร์เวลาผม warm up ผมก็ warm chromatic อย่างนี้เหมือนกัน
อืมใช้ทั้งเบสทั้งกีตาร์ได้อืม
แล้วก็ต้องอย่างนี้อ่าใช้ได้เลยนะครับอ่าลองไปฝึกกันดูอ่ามีคำถามจากน้องมาเหมือนกันว่าพี่พล
ครับ มีของผมก่อนไหม
อ่ายังไงพี่
พี่พลกับพี่นรเทพครับอันนี้คงเป็นของพลนะผมดูแล้ว ผมกำลังจะซื้อ Paul Smith
ครับ พอลิสมิธ
สองสอง Custom
อ่า
กับ Fender Strat ปีสองห้าสองแปด Sing Sing Hum
สองห้าสองแปด
สองศูนย์ศูนย์แปดผมอ่านผิด
สองศูนย์ศูนย์แปดอ๋อสองพันแปดผมว่าเฮ้ย
สองพันปิด อ่าแต่เป็น
Fender มันทำเป็นพศแล้วเหรอวะ
เดี๋ยว แต่เป็น Sing Sing Hum นะ
ซิงซิงฮัมโอเค
Sing Hum โอเคช่วยเปรียบเทียบของ sound ให้หน่อยครับผมเล่นแนวล็อกเอฟเฟกต์มีแล้วครับใช้ของ Boss
คือจริงๆแล้ว character ระหว่าง Paul Smith กับ Fender เนี่ยต้องบอกเลยว่าต่างโดยสิ้นเชิงต่างโดยแบบตั้งแต่รูปทรงเนื้อไม้ character ของผู้ผลิตอยู่แล้ว
อือฮึ
ที่จะใกล้เคียงเนี่ยมันอาจจะวัดน้องอาจจะดูได้จาก humbucking ข้างหลังเพราะเพราะว่า
ครับ
Paul Smith ก็เป็น humbucking เหมือนกันแต่ Paul Smith จะมี trick ตรงที่ว่า contact เขาสามารถแยกเป็น single coil ได้
อ๋อ
อ่ามันจะมีสวิตช์โป๊ะเป็น single coil ได้ตัดจาก humbucking เป็น single coil
อืม
ซึ่งอันนี้ถ้าเล่นล็อกเป็นหลักเนี่ยอาจจะต้องแบบ ต้องเลือกนิดนึงอ่ะทีนี้มันเป็นความชอบแล้วพี่ซึ่งสอง
อืม
สองยี่ห้อที่พูดมาแล้วสองปีที่พูดเนี่ยยี่สิบสอง Custom นี่ถือว่าเป็นตัวแพงนะ
ราคาไม่เท่ากันใช่ไหม
เผลอๆจะสูสี
จริงป่ะอือหือ
จริงคือเป็นตัวเรียกว่าตัวแพงของของกีตาร์เหมือนกันมันจะมี custom custom ยี่สิบสอง custom ยี่สิบสี่
อืม
ในใน Paul Smith ส่วน Fender เนี่ยปี
อืม
สองพันแปด เนี่ยโอ้โหนี่ก็ ถ้าเป็น American Standard เนี่ยก็ราคาก็ไม่น้อยนะพี่แต่จริงๆแล้วไม่แน่อาจจะผมมองว่า
อืม
Paul Smith น่าจะแพงกว่า
แค่ลองไปให้เขาไปลองเองดีกว่านะ
ต้องลองต้องลอง แล้วมันอยู่ที่ว่าแนวแนวที่เล่นเนี่ยมันไปทางไหน
อืม
ทั้งสองยี่ห้อเนี่ยเป็นกีตาร์ที่ได้มาตรฐานมาก
อืม
ดีทั้งคู่นะครับ
ครับ
อ่ะคำถามต่อไปพี่พลมีวิธีปรับ sound กีตาร์ยังไงให้ balance กับพี่แฮกตอนยังเป็นวง Clash อันนี้ไม่ต้องเขียนกันได้ไง
เพราะมันไม่มีแล้วปรับไปก็เท่านั้นน่ะเออ
ไม่ ไม่เข้าใจเขียนตรงนี้ทำไมโดยเฉพาะเพลงที่ต้องใช้ distortion เหมือนกันทั้งเพลงครับ
เออหลังๆเล่นกีตาร์โปร่งแล้วครับไม่ค่อยปรับหรอก
ไอ้ถ้าถามว่าพี่ปรับ sound ยังไงคือผมกับแฮกโชคดีอย่างคือใช้ Gibson เหมือนกันก็จริงแต่ว่าแฮกจะใช้
อืม
Paul Reed Smith
อ่า
เอ้ยไม่ใช่เออใช้ Les Paul
อืม
ขอโทษครับใช้ Les Paul แต่ผมอ่ะใช้เป็น เอส จี
อืม
ซึ่ง character กีตาร์ทั้งสองรุ่นนี้ต่างกันอยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งเอ่อ Les Paul เนี่ยจะมีเสียง low อ้วนมากอ่ะ
อืม
อึบมาก
Les Paul ก็คล้ายๆ Big Ass
เออ feel แบบใช่ที่พี่ออฟกับพี่พี่หมูใช้
คล้ายๆออฟอืม
feel แบบนั้นส่วน
ครับ
เอส จี เนี่ยเป็นเป็นกีตาร์ที่ย่าน low ไม่ลึกเท่า
อืม
ไม่อ้วนขนาดแบบ Les Paul
แสดงว่าส่วนหนึ่งมาจากการเลือกใช้เครื่องมือและ อี คิว กีตาร์มัน lead กันเองอยู่แล้วด้วยอืม
อ่ามันมันหลีกกันเองแล้วผมเป็นคนไม่ชอบปรับกีตาร์ low เยอะพี่นอ
อืม
ผมผมปรับกีตาร์เนี่ยเปิด low แบบว่า เปิด low น้อยมากพี่อะไรเงี้ย
อืม
เปิดแบบถ้าสมมุติว่า อี คิว มันแฟลตหมดผมอาจจะลบเสียง low ลงไปสักสี่อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืมนี่ก็เป็นนี่ก็เป็น สไตล์ที่ผมปรับกับแฮกนะครับซึ่งจริงแล้วเอฟเฟกต์เนี่ยใช้ไล่ๆกันหมดเลย
ครับ
อืมโอเค
ก็หมดแล้วครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม จี เอ็ม เอ็ม แซด ทางช่อง สิบหก และช่อง สามสิบสาม หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือจานดาวเทียมระบบ เค ยู Band ที่ ดี ที วี ช่อง สิบ และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้โดย search แอปพลิเคชัน Gmm Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ ดับเบิลยู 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 ดอท จี เอ็ม เอ็ม มิวสิก ดอท คอม สแลช ไลฟ์ Gmm Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี